สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะตองจะพาทุกคนไปสรุปดวงปีนักษัตรของชาวปีมะเมียจนถึงปีกุลให้ฟังกันต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ มาอย่ารอช้าไปฟังกันเลยค่ะนะคะ ปีมะแม่ค่ะ 2568 ระวังความคิดแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ปีนี้นะคะถึงเวลาเปิดจิตใจที่บอบช้ำค่ะลุกขึ้นสู้กับชะตาชีวิตที่พลิกผันจากนี้ไปนะคะจะดีขึ้นในทุกวันค่ะมันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเองนะคะระวังเรื่องการงานค้าขายอาจโดนหักหลังหลอกลวงเพราะเชื่อใจคนมากเกินไปอย่าแบกความทุกข์ไว้ที่ตัวเองค่ะมีอะไรพูดคุยหรือว่าปรึกษาคนอื่นได้นะอย่าเอาไปแอบน้อยใจคนเดียวประชดประชันนะคะอาจจะทำให้ชีวิตผิดพลาดเลยก็ได้สำหรับชาวปีมะแม่นะคะ ต่อไปค่ะปีมะเมียนะ2568นะคะอย่าโลภในการลงทุนค่ะตั้งแต่ปีนี้นะคะการงานคุณจะรุ่งโรจน์นะคะทั้งในเรื่องโชคลาภวาสนาการเกื้อหนุนค่ะจะใช้สติปัญญาให้รอบคอบนะคะค่อยๆก้าวเดินไปค่ะจะเจริญเติบโตได้แต่อย่าเสี่ยงลงทุนโดยไม่คิดนะคะอาจพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ได้ต่อไปค่ะปีระกานะคะ2568ระวังปากจะนำภัยค่ะตั้งแต่ปีนี้นะคะการค้าขายเจรจาจะสำเร็จค่ะมีความก้าวหน้านะคะ ในการงานจะพูดจาอะไรกับใครต้องระวังนะคะหากพูดไปแล้วไม่คิดหน้าคิดหลังก่อนอาจจะเป็นภัยย้อนกลับมาหาตัวเราเองได้จะพูดเล่นกับใครให้ดูว่าเขาเล่นกับเราหรือเปล่านะคะไม่งั้นจะสร้างศัตรูได้ระวังอาจมีเรื่องถึงขึ้นโรงขึ้นศาลอาจเสี่ยงติดคุกติดตารางเลยก็ว่าได้นะปีระกานะคะระวังคำพูดดีๆนะจ๊ะต่อไปค่ะปีวอกนะคะ2568อย่าคิดลบปิดทางเดินตัวเองนะคะตั้งแต่ปีนี้นะคะจิตใจเหมือนจะเข้มแข็งภายนอกเนี่ยดูร่าเริงมากเลยแต่ว่าภายในเนี่ยคือแบกความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ค่ะเก็บกดความรู้สึกอาจถึงขั้นทำร้ายตัวเองให้ระวังนะคะทำอะไรอย่ารีบร้อนอย่าโลภในการลงทุนหรือว่าหวังผลประโยชน์มากจนเกินไปเพราะว่าอาจจะหมดตัวหรือว่ามีหนี้เพิ่มได้ค่ะสำหรับปีวอกนะคะ ต่อไปนะคะปีจอนะคะ2568ค่ะศัตรูจะเล่นงานต้องระวังนิดนึงนะคะตั้งแต่ปีนี้นะคะเรื่องค้าขายเรื่องที่ดินขายบ้านหรือว่าเกี่ยวกับการเจรจาที่ค้างไว้จะสำเร็จนะคะแต่ต้องระวังการพูดจาโดยไม่คิดตรงจนเกินไปอาจทำให้ศัตรูเนี่ยย้อนกลับมาเล่นงานเราได้ค่ะอย่าปากเสียด้วยอารมณ์นะคะพึงควรระวังให้มากค่ะจากที่ดีจะกลายเป็นร้ายภัยมาสู่ตัวนะคะอาจขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องคดีความเลยปีกุลนะคะในปี68ค่ะอย่าได้แต่คิดให้ลงมือทำด้วยค่ะตั้งแต่ปีนี้นะคะจะเป็นปีที่ดีของชาวปีหมูเลยหากสิ่งใดที่คิดด้วยสติปัญญานะคะแล้วก็ความรอบคอบเนี่ยบอกเลยว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนอย่าเกียจค้านอย่าขี้เกียจอย่าคิดว่าเราทำไม่ได้อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะถ้ามีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นเนี่ยให้ทำเลยนะคะการทำธุรกิจค้าขายสิ่งใดถ้าลงมือทำจริงนะคะคือปังแน่นอน ให้อ่านเอกสารให้รอบคอบนะคะมิฉะนั้นอาจโดนหักหลัง อาจโดนโกงจนหมดตัวได้นะคะ อย่าโอนออดตามลมปากของใครนะคะ ใครมาประจบสอพอเราอย่าไปเชื่อเขา อย่าให้ความรักมาเป็นปัญหาค่ะ ให้ระวังการมักมากในกาม จะทำให้เสียงานแล้วก็เสียความรักได้นะจ๊ะ ครบจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดวงในปี 68 ของทั้ง 12 นักษัตร ยังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณริวจิตสัมผัสมากๆเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากอ่านหรือว่าเช็คดวงตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเต็มๆได้ที่แฟนเพจของคุณริวจิตสัมผัสได้เลย หรือใครที่อยากมาดูด้วยตัวเองกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้ที่วิหารอริยะเจ้ากวนอูแห่งนี้ได้เลยนะคะวันนี้ Happy New Year นะคะทุกคน